สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราจะเห็นว่าเรื่องของโครงการเครื่องบินรบของกองทัพอากาศเนี่ยดูจะเงียบๆไปนะคะ แต่ว่าคณะอนุกรรมการคุรุภัณฑ์นะของสภาเนี่ยก็ได้ผ่านงบประมาณเรียบร้อยแล้วนะคะแต่เป็นการผ่านงบประมาณในภาพรวมนะคะ หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย ล้าน แล้วก็ผูกพันงบประมาณปีแรกเนี่ยคือ สองพันเก้าร้อย ล้านบาท แต่ยังไม่ได้มีการระบุนะคะว่าจะเป็นกริพเพนหรือว่า เอฟ สิบหก นะคะข่าวที่ออกมาเนี่ยก็คืออาจจะเกิดความเข้าใจคลาดเคลื่อนหรือว่าการเขียนข่าวที่อาจจะไม่ค่อยคุ้นชินกับเรื่องนี้เท่าไหร่นะฮะและก็อาจจะเกิดจากความไม่เข้าใจของทางฝ่ายสสนักการเมืองด้วยค่ะ ตอนนี้เนี่ยที่เงียบเพราะว่ายังอยู่ในห้วงของการ เปิดขยายเวลานะฮะให้ทั้งซาฟสวีเดนที่เสนอขายกริพเพนกับทางล็อกฮีดมาตินแล้วก็ทางสหรัฐอเมริกาที่เสนอขาย เอฟ สิบหก Block เจ็ดสิบ เนี่ยนะฮะได้เสนอ เอกสารนะแล้วก็เรื่องของ Offset Policy แล้วก็ของแถมต่างๆมานะฮะก็คือ deadline เดิมก็คือ ยี่สิบ สิงหาคมนี้นะฮะ ก็มีรายงานข่าวนะคะว่าตอนนี้เนี่ยนะคะทางซาฟสวีเดนเนี่ยนะคะก็รอดูไม้เด็ดของทางสหรัฐนะคะว่าจะมีอะไรนอกเหนือจากที่คาดการณ์หรือเปล่า เพราะว่าทางซาฟสวีเดนเนี่ยก็มีไม้เด็ดสุดๆเลยนะคะมีข่าวสะพัดนะว่าถ้าท้ายที่สุดเนี่ยนะคะสู้ข้อเสนอของทางสหรัฐไม่ได้ซาฟอาจจะเสนอให้ จรวด missile เมเจโอเลยนะคะจากเดิมเนี่ยที่มีการ provision ติดตั้งระบบมาพร้อมใช้นะคะแต่ว่าอาจจะแถมลูกจรวดมาให้ด้วยนะคะอันนี้เป็นแค่กระแสข่าวนะไว้รอดูนะคะว่าจะเป็นจริงหรือเปล่าเพราะว่าฝ่ายสหรัฐเองเนี่ยเขาก็มั่นใจในข้อเสนอของเขานะโดยเฉพาะเรื่องของการอัปเกรดนะฮะ Link สิบหกนะให้กับฝูง เอฟ สิบหก ที่ยังคงมีอยู่นะคะ โดยสหรัฐเนี่ยนะคะรู้ตัวว่าถูกโจมตีหรือว่าจุดอ่อนเนี่ยก็คือเรื่องของความไม่เป็นอิสระนะที่ทางกองทัพอากาศเนี่ยก็คือจะต้องขออนุญาตจะต้องรายงานตลอดนะฮะเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยก็มีข่าวว่าทางสหรัฐเนี่ยจะอ่อนให้หน่อยนึงแต่ก็ไม่รู้ว่าหน่อยนึงแค่ไหนนะฮะเพราะว่าสหรัฐเนี่ยก็ยังอ้างเรื่องของความมั่นคงนะที่ไม่สามารถที่จะเปิดทุกอย่างให้อิสระกับทางกองทัพอากาศได้นะฮะตรงข้ามกับทางซาฟสวีเดนกริพเพนเนี่ยนะคะก็เสนอที่จะให้ลิขสิทธิ์นะฮะในเรื่องของลิงก์เนี่ยนะคะให้กองทัพอากาศไทยไปพัฒนาเองเลยนะคะอันนี้อย่างที่เคยรายงานไปนะคะว่าตอนนี้เนี่ย ทางกองทัพอากาศโดยบิ๊กไก่พลอากาศเอกพันธ์ภักดีพัฒนกุลผู้บัญชาการทหารอากาศเนี่ยนะได้ตั้งทีมขึ้นมาแล้วนะคะคือเอาทั้งนักบินนะคะแล้วก็คนเก่งของกองทัพอากาศเนี่ยเตรียมที่จะทำ Link Thailand ฮะเป็นลิงก์ระดับชาติของกองทัพอากาศเพื่อที่จะให้เป็นลิงก์เดียวแล้วใช้ลิงก์นี้ในทุก เครื่องบินทุกแบบของกองทัพอากาศเลย อย่างที่เคยรายงานไปนะคะที่ผ่านมาเนี่ยกองทัพอากาศก็พยายามที่จะมีลิงก์กลางของตนเองมาหลายครั้งแล้วนะคะพัฒนากันมา สามสิบถึงสี่สิบ ปีนะคะแต่ก็ยังไม่สำเร็จ แต่ก็มีรายงานนะคะว่าทางกองทัพอากาศเนี่ยนะคะก็จะใช้โอกาสในการที่ถ้าทางกองทัพอากาศเนี่ยได้จะซื้อเครื่องบินกริพเพนเนี่ยนะคะทางซาบเนี่ยก็จะให้ลิงก์เนี่ยให้กองทัพอากาศไทยมาพัฒนาเองนะคะได้ลิขสิทธิ์เลยนะคะเพราะฉะนั้นก็จะพัฒนาต่อยอดจาก Link T ที่ทางซาบให้มานี่แหละนะคะในการทำให้เป็น Link Thailand เลยนะคะเพื่อที่เอาไปใช้ได้กับเครื่องบินทุกแบบของกองทัพอากาศเลยถ้าแนวทางออกมาแบบนี้นะคะมันก็สะท้อนได้ว่ากองทัพอากาศเนี่ยเตรียมพร้อมสำหรับที่จะซื้อกริพเพนแล้วก็คงจะมั่นใจว่าในที่สุดแล้วเนี่ยทางรัฐบาลเนี่ยก็คงจะเสนออ่ายอมให้ซื้อตามที่กองทัพอากาศได้ให้คะแนนไปก่อนหน้านี้นะแล้วก็จะพัฒนาเป็น Link Thailand เลยนะเรื่องลิงก์เนี่ยนะก็ยังคงเป็นประเด็นในกองทัพอากาศอยู่นะเพราะว่าก็อาจจะมีคนเถียงว่าเฮ้ยกองทัพอากาศก็มีลิงก์แห่งชาติอยู่แล้วนะก็คือ LinkTH ไงลิงก์นี้เนี่ยทำในยุคของพลอากาศเอกมานัสวงษ์วาทเป็นผู้บัญชาการทหารอากาศตอนนั้นเนี่ยให้คนไทยร่วมพิจารณาร่วมพัฒนาด้วยนะคะตอนนั้นเนี่ยก็จะเป็น อาร์ วี Connect นะคะแล้วลิงก์นี้เนี่ยก็มีใช้ประจำใช้อยู่ในกองทัพอากาศจริงนะแต่ว่าใช้ในส่วนของเครื่องบิน Alpha Jet นะคะเป็นลิงก์ที่มีอยู่จริงนะคะใช้การได้จริงแต่ก็แปลกนะคะที่ทหารอากาศบางส่วนก็บอกว่าเฮ้ย LinkTH เนี่ยมันเป็นลิงก์ทิปมันไม่มีจริงมันใช้ไม่ได้จริงคืออาจจะใช้ได้แค่ Alpha Jet แล้วมีข่าวในกองทัพอากาศถึงขั้นที่ว่าทางผบทอเนี่ยไม่ให้เรียกลิงก์นี้ว่า LinkTH นะฮะแต่ให้เรียกว่า Link Alpha Jet เพราะว่า LinkTH เนี่ยจะต้องเป็น Link Thailand คือลิงก์ระดับชาติที่กองทัพอากาศจะมีการพัฒนาจากนี้ไปนะฮะคือประเด็นเรื่องลิงก์ทิปลิงก์ไม่ทิปเนี่ยนะคะมันก็เป็นส่วนหนึ่งของความขัดแย้งของขั้วอำนาจในกองทัพอากาศนะคะที่มีมาตั้งแต่ยุคพลอากาศเอกมานัสนะมาจนถึงยุคพลอากาศเอกแอร์บูนะฮะที่ตอนนั้นโอ้โหเกิดความขัดแย้งระลอกใหญ่เลยนะคะจนทำให้สามโครงการใหญ่ของกองทัพอากาศในยุคพลอากาศเอกมานัสเนี่ยถูกเปลี่ยนแปลงถูกยกเลิกนะคะแล้วก็ท้ายที่สุดเนี่ยนะคะก็ต้องมาแก้ไขในยุคของบิ๊กตุ๊ดพลอากาศเอกอลงกรณ์วรรณรสนะฮะที่เหมือนจะสยบศึกได้ชั่วคราวนะคะแต่ผลพวงยังอยู่ตรงที่ว่ามีบางส่วนที่ไม่ยอมรับว่า LinkTH มีจริงกับอีกส่วนหนึ่งที่มีส่วนเกี่ยวข้องในการร่วมพัฒนามาก็ยืนยันว่า LinkTH มีอยู่จริงและใช้ได้จริงนะฮะทุกวันนี้นะถ้าใครไปพูดในกองทัพอากาศนะว่ามี LinkTH อยู่เนี่ยนะอาจจะโดนงอนได้นะเพราะฉะนั้นในกองทัพอากาศเวลานี้เขาก็จะเรียกกันว่า Link A เอ เจ็ด ฮะ Alpha เจ็ด นะฮะ ตอนนี้นะเราจะเห็นนะคะว่าพลอากาศเอกพันธ์ภักดีเนี่ยมีการวางตัวในฐานอากาศรุ่นใหม่ๆนะคะที่เป็นคนเก่งของกองทัพอากาศเนี่ยนะมาอยู่ในทีมของการ คณะกรรมการเนี่ยคัดเลือกเครื่องบินรบของกองทัพอากาศเนี่ยที่ผลออกมาให้คะแนนเป็นกริพเพนชนะ เอฟ สิบหก เนี่ยนะคะแล้วก็ให้ความสำคัญในการเป็นผู้ไปชี้แจงกับทางสภาไปชี้แจงกับนายกรัฐมนตรีกับรัฐมนตรีกลาโหมมาตลอดนะอันนี้เรียกได้ว่าเป็นการวางแผนระยะยาวนะว่าเมื่อในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนี่ยบิ๊กไก่เกษียณไปนะก็คาดว่าเสคิมพลอากาศเอกเสกสรรคันธาเสนาธิการทหารอากาศเนี่ยก็จะขึ้นมาเป็นผบทอคนต่อไปแล้วก็จะสานต่อโครงการของพลอากาศเอกพันธ์ภักดีโดยเฉพาะเรื่องของการสร้าง Link Thailand ลิงก์แห่งชาติของกองทัพอากาศเนี่ยให้สำเร็จนะถ้ายังไม่สำเร็จในยุคของพลอากาศเอกเสกสรรเนี่ยนะก็จะเป็นยุคของผบทอรุ่นต่อๆไปนะที่พลอากาศเอกพันธ์ภักดีเนี่ยได้วางตัวในทหารอากาศรุ่นใหม่ขึ้นมาจ่อแล้วนะ จนในกองทัพอากาศเนี่ยมีการเรียกกันว่าอันนี้เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นสายอำนาจฝั่งกริพเพนเลยก็ว่าได้นะแต่ก็ไม่เห็นนะว่าเอ๊ะมันมีสายอำนาจฝั่ง เอฟ สิบหก หรือเปล่าเพียงแต่เขาไปมองกันว่าตั้งแต่มีการรัฐประหารปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า เนี่ยนะคะและต่อจากนั้นเนี่ยมีการซื้อเครื่องบินกริพเพน ฝูงแรกนะแล้วก็ผู้บัญชาการทหารอากาศในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยก็จะเป็นสายอำนาจเดียวกันซึ่งจริงๆแล้วถ้าพูดกันตรงๆนะฮะในกองทัพอากาศเนี่ยก็ไม่ได้ปรากฏขั้วของการแบ่งขั้วอำนาจชัดเจนนะฮะถ้าย้อนไปก็มีแค่ช่วงสมัยก่อนที่ตอนคุณทักษิณยังอยู่ก็อาจจะมีขั้วสายชินวัตรสายเตรียมทหารรุ่นสิบเพื่อนคุณทักษิณเท่านั้นฮะแต่ว่าก็ไม่ได้มีขั้วอำนาจอื่นนะจนที่สุดเนี่ยก็มาเกิดปัญหาเป็นระลอกระลอกนะตั้งแต่สมัยนนอห้าแล้วก็มาในยุคของพลอากาศเอกมานัสแล้วก็บิ๊กแอร์บูนะพลอากาศเอกแอร์บูสุทธิวันแล้วก็เรื่อยมาแต่ว่าก็มาสงบเรียบร้อยดีในยุคของพลอากาศเอกพันธ์ภักดีนะคะซึ่งก็พยายามเจรจารอมชอมกับทุกฝ่ายนะฮะแต่ว่าเรื่องของที่มันเป็นเรื่องของวิชาชีพการเป็นฐานอาชีพเรื่องของกองทัพอากาศนะเขาก็ยังคงมองว่าตอนนี้เรายังไม่มีลิงก์ที่เป็นของกองทัพอากาศเองที่สามารถจะใช้ได้สำหรับเครื่องบินทุกแบบเพราะฉะนั้นจึงมีแผนในการสร้าง Link Thailand ของจริงขึ้นมานะไม่ใช่ลิงก์ทิพย์ ดังนั้นก็ต้องรอดูนะอนาคตของ LinkTH ในกองทัพอากาศนะว่าจะ freeze อยู่แค่ Alpha Jet หรือเปล่าเพราะว่า Alpha Jet เนี่ยก็มีแผนที่จะปลดประจำการหลังปีเท่าไหร่อ่ะเจ็ด เจ็ดสองขออภัยนะจำปีไม่ได้ที่จะปลดประจำการนะฮะเพราะฉะนั้นจะทำให้ LinkTH มาลายหายไปด้วยหรือไม่อ่ะอันนี้ไว้รอจับตามองนะอ่ะเดี๋ยวไว้รอดูนะยี่สิบสิงหาคมเป็น deadline นะที่ จะต้องมีการยื่นเอกสารหรือยื่นข้อเสนอของทั้งซาบกริพเพนแล้วก็ทางสหรัฐ เอฟ สิบหก แล้วนะคะเพื่อที่จะให้นายกรัฐมนตรีแล้วก็คุณสุทินคลังแสงรัฐมนตรีกลาโหมนะคะร่วมกันเลือกแบบซึ่งก็เชื่อได้ว่าท้ายที่สุดก็จะเลือกตามที่กองทัพอากาศได้ให้คะแนนมานั่นก็คือกริพเพนนะคะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยก็ต้องอาจจะต้อง acting action ให้ทางสหรัฐเขาเห็นว่าเราเปิดโอกาสให้เขาแล้วเต็มที่นะคะแต่ว่าเขาอาจข้อเสนอเขาเนี่ยอาจจะไม่โดนใจกองทัพอากาศโดยเฉพาะเรื่องของ offset policy ก็อาจจะไม่ได้แบบว่าเขาเรียกว่าตรงเป้าหรือว่าอาจจะเปรียแพ้เขาเรียกว่าอะไรนะเสียเปรียบทางซาบสวีเดนหรือเปล่าแต่ว่าก็ต้อง เอาคำเตือนของนาวาอากาศเอกอนุดิษฐ์นาครทรรพนะอดีตนักบิน เอฟ สิบหก นะที่เตือนว่าต้องรอบคอบนะอย่าให้เป็นเรื่องของ offset tip นะคือเอาสิ่งที่จะแถมอยู่แล้วหรือว่าที่มีอยู่แล้วเอามารวมโปะว่าเป็น offset สำหรับโครงการนี้นะอ่ะก็ขอให้ทำให้อย่างรอบคอบแล้วกันนะไว้เรามาติดตามกันวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ